สวัสดีค่ะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu อีกแล้วค่ะ อาหารนานาชาติเป็นเรื่องง่าย และทำได้เองที่บ้านของเรา ถ้าคุณอยู่ช่องนี้ค่ะ วันนี้ชวนมาทำไก่ทอดค่ะ แต่เป็นไก่ทอดรสชาติไทยๆเรานะคะ ใครที่ชื่นชอบการทานแกงฮังเลรับรองเมนูนี้ไม่ควรพลาดเลยนะคะ เป็นไก่ทอดที่มีรสชาติของแกงฮังเลลงไปด้วยค่ะ ไก่ทอดสูตรกรอบมาก แล้วก็มีกลิ่นหอมของเครื่องเทศฮังเลแบบนี้ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ก็ชอบมากเช่นกันค่ะ เราจะใช้ปีกไก่นะคะ ใช้ทั้งส่วนปีกบนแล้วก็ปีกกลางค่ะ ปีกไก่ที่ซื้อมานะคะ เขาจะมีปีกติดกันแบบนี้ เราจะเอาเข้าไปล้างทำความสะอาดก่อน แล้วก็มาตัดชิ้นแยกออกนะคะ เครื่องปรุงรสของเราง่ายๆเลยค่ะ ก็มีเกลือป่น แล้วก็พริกไทยป่นค่ะ ปริมาณกะตามที่เราชอบ แล้วก็ตามที่ไก่เรามีนะคะ ขยำให้เข้ากันก่อนเล็กน้อยนะคะ ก่อนที่จะใส่ผงฮังเลลงไป ประมาณครึ่งช้อนชาก่อนค่ะ เครื่องปรุงเนี่ยใครจะใส่ไปขยำไปหรือว่าค่อยขยำทีเดียวทีหลังก็ได้นะคะ เหมือนแบบนี้ค่ะ ขยำทีหลังให้เข้ากันดีนะคะ เสร็จแล้วเราจะพักเขาในตู้เย็น คือการหมักนะคะ ประมาณ1ชั่วโมงค่ะ หรือใครรีบก็อาจจะแค่ครึ่งชั่วโมงนะคะ ส่วนระหว่างนี้เราจะมาเตรียมแป้งกันค่ะ วันนี้ใช้แป้งประมาณ1ถ้วยตวงนะคะ ส่วนใครที่ชอบแป้งบางกว่านี้ก็อาจจะใช้น้อยกว่านี้ค่ะ แป้งของเราก็จะปรุงรสด้วยเกลือป่น พริกไทยป่น แล้วก็ผงกระเทียมป่นนะคะ แล้วก็ผงฮังเลอีกครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็มีขิงบดนะคะ ขิงบดเราจะใส่ประมาณ1ช้อนชาค่ะ ขิงบดตัวนี้เราใส่ลงไปทำให้กลิ่นอายของความเป็นฮังเลมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วเติมน้ำเย็นนะคะ ปริมาณก็คือเราค่อยๆใส่แล้วก็ค่อยๆคนดูนะคะ ให้เขามีความข้นระดับนี้ค่ะ ไก่ของเราเอาออกมาจากตู้เย็นนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในแป้งที่เราผสมไว้ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ ปีกไก่วันนี้กับแป้ง1ถ้วยตวง พอเหมาะพอเจาะเลยนะคะ ได้แบบนี้แล้วเราเตรียมไปทอดกันเลยค่ะ กระทะตั้งไฟร้อนใส่น้ำมันนะคะ รอให้ไฟร้อนปานกลางแล้วก็ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ ใช้ไฟอ่อนถึงปานกลางนะคะ ไม่ฉะนั้นแล้วไก่ของเราด้านในจะไม่สุกค่ะ ทอดประมาณ 10 นาทีนะคะ เขาก็จะเหลืองกรอบแบบนี้ค่ะ ได้แบบนี้แล้วเราตักพักเข้าให้สะเด็ดน้ำมันก่อนที่จะเสิร์ฟนะคะ เสียงเขากรอบมากจริงๆค่ะ ได้ยินเสียงกรอบตั้งแต่ตอนทอดเลยนะคะ แล้วก็หอมมากด้วยค่ะ เสิร์ฟค่ะ ใครจะเสิร์ฟแบบไหนก็ตามสไตล์ตามใจชอบเลยค่ะ ปกติการเสิร์ฟของทอดของบ้านนี้จะไม่ค่อยอยากจะมีผักสีเขียวสักเท่าไหร่ค่ะ เพราะผักจะทำให้อาหารของเราเย็นเร็วนั่นเองค่ะ แต่วันนี้ขอมีนิดหน่อยค่ะ ไก่ทอดฮังเลแบบนี้จะทานเปล่าๆก็อร่อยนะคะ หรือถ้าเด็กๆชอบน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มไก่ก็ได้ค่ะ อยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงต้องลองทำทานค่ะ ง่ายนิดเดียวเอง ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเมนูอร่อยๆบ้านป้าอิ๋วนะคะ สวัสดีค่ะ